สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า MINECFAFT PE นะครับ ซึ่ง ในวันนี้ผมก็จะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Roleplay นะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ของต่างประเทศ แล้วก็ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมชอบมากๆ มันดีไงไปเข้าไปดูเลยครับ ก่อนที่ผมจะเข้าไปดูนะครับ ข้างในค่อนข้างที่จะ lag นะครับ ก็โอเค เราก็จะเข้าเลยนะครับ ซึ่ง นี่ครับเซิร์ฟเวอร์นี้ อ่านผิดก็ไม่รู้สิครับ Roleplay ปะประมาณนั้นแหละ เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะผมจะได้มาให้ IP นะครับ โอเคไหม ก็ลองเข้าไปเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็จะทำการตัดไปก่อนนะครับ โอเคครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็จะมาอยู่ที่จุด เกิดนะครับ ซึ่ง มันก็จะมีอยู่หลายฝั่งนะครับ ที่ผมได้ของมาตั้งแต่เริ่มอ่ะ ก็เพราะว่าผมก็เพิ่งไปโด้ของมาจากคนอื่นนะครับ ใช่ ก็ <coughs> ในส่วนของฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ กระตุก ในส่วนฝั่งนี้นะ จะเป็นส่วนเกมนะครับ เกม ไอเกมมันไม่ได้หมายถึงเกมนะครับ มันถึงเกมพวกมินิเกมนะครับ ต่อไปนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ มันกระตุกกระตุกนะ แม่ง มาทางเก่าวะเนี่ย ไอ้เหี้ยมาทางเก่า บาแล้ว นะ ส่วนด้านนี้นะครับ เป็นส่วนที่เราห้ามไปยุ่งนะครับ เพราะว่า มันเป็นส่วนของสตาฟเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ข้อดีของเซิร์ฟเวอร์นี้ก็คือมีระบบ Random Item นะครับ ซึ่งมันจะดีมาก นะครับ เวลาเราไม่มีไอเทม โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกนะครับก็คือ episode จำนะมันอ่านว่า ไม่รู้ดิอ่านไม่ออกนะครับ โอเค เลเวลนี้นะครับ ก็ inter ไม่รู้ inter อะไรไม่รู้ แต่ก็ง่ายนะครับ โอเค เราไม่เล่นนะครับ เดี๋ยว ยิงกระตุกกระตุกเดี๋ยวแพ้ งงละ ด้านไหนตรงไหนอีก ตรงนี้นะครับ โหมด Survival นะครับ สำหรับใครอยากได้ของนะครับ ก็มาในโหมดนี้เลย อ้าว นี่แล้วก็จมพูนะครับ แค่นี้ไม่จบนะครับ ยังมีประตูให้ไปเข้าไปอีกนะครับ ประตูมีหลายแบบนะครับ แบบนี้ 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 Survival มีหลายแบบนะครับ Survival แบบ2แบบ3แบบ4แบบ5แบบ6แบบ7แบบ8แบบ9อย่างเงี้ย เฮ้ย อันนี้กูจะตายไหมวะ ต้องใส่ต้องตายเนี่ย อุ้ย ชิบหายแล้ว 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 เกือบตายนะครับเมื่อกี้ โอ้โห มันน่าตื่นเต้นมาก อ้าว กูได้ดาบมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เอาไปว่าเรากินเค้กก่อน อ้าว เอาเชี่ยเค้กหาย โอเค อ้าว เค้กหาย โอ้ แบบนี้มันเป็นอะไรกันแล้ววะเนี่ย ไปวางที่อื่นก็ได้ เจ็บ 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 จิ้มซ้าย โอเค เนี่ย ในแมปก็เลยอย่างเงี้ยแหละ ซึ่ง ผมได้ไม้มาก็เพราะเป็นการโทษจากคนอื่นนี่แหละครับ ก็ไม่รู้สินะ เนี่ย หาเอาเองแล้วกัน เจอบ้าน เจอบ้านเว้ย มันไม่ใช่บ้าน โอเค ตอนนี้มีหินเยอะใช่ไหมเราก็ตั้งคราฟไปเลย โอเค ตั้งคราฟ เอา โอเค ที่นี้มันต้องห้าม อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ แน่ หาที่ไหนวะ ตรงนี้ก็ได้ โอเค เริ่มจากการคาบของเลยนะครับ เรามีหินแล้วใช่ไหมเยี่ยม แป๊บ แล้วก็ต้องเอาไอ้นี่มาแทนก่อน เอาดาบมา โอเค ปั๊บ ไปต่อ แล้วก็จะมาเริ่มขุดหินนะครับ ก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ครับ ใน map Survival เนี่ย ผมไม่แนะนำให้ปลูกบ้านบนบกนะครับ แนะนำให้ปลูกบ้านบนน้ำหรือว่าใต้ดินมากกว่านะครับ เพราะว่า คนอะมันชอบโดเห็ดมองจากข้างบนนะครับ เพราะว่าผมก็โดเหมือนกันนะครับ ซึ่ง แบบมันไม่ค่อยดีเลย นะ เราต้องขุดหินก่อน เดี๋ยวตาย ไม่มีหินอะไม่รอด กระตุกนะ เขาก็ไม่มี ไกโดครบแล้ว เอาถอยเก็บไม่ได้ ช่างหัวมันเถอะ มีเค้กฟรีด้วย โอเคไม่ฟรีแล้ว มีหีบด้วย มันมีกุโด เยี่ยม ของครับแจกฟรีอะกุโด ไม่ฟรีนี่หว่า อย่าคิดจะทำอะไรกูนะ โอเคนะครับ เราไล่มาเสร็จแล้วนะครับ ก็ ต่อไปนะครับ สิ่งที่เราจะไปเล่นก็ โอเค เดี๋ยวก่อนนะครับ ก็ ต่อไปนะครับที่เราจะไปเล่นก็คือ แมปที่มันชื่อว่าเกมนะครับ ซึ่ง ก็ตัดไปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็มาถึงกันแล้วนะครับ ก็ในแมปเกมนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เอาของไปเก็บไว้ในบ้านผมหมดแล้วนะครับ กันตายนะ ก็ ผมจะไม่บอกนะครับว่าบ้านผมอยู่ไหนนะครับ ซึ่งอ้าว เฉียบ คือว่า ผมจะไม่บอกนะครับว่าบ้านผมอยู่ไหนนะ เดี๋ยวมีคนมาโดบ้านนะ โอเค เอาไป อยู่เกมอะไรเนี่ย อ้าว เกมอะไรของมึงเนี่ย เกมอะไรวะไม่น่าดูเลย เอ๊ะ อันนี้ของสตาฟนี่วะ อินโฟ ไม่รู้เข้าลอง เฮ้อ นี่มัน Mary of Get OP New World ซื้อของเหรอ อะไรวะ ก็เป็นว่า เรามาเล่นแมปอันนี้ดีกว่าเนาะ เกมมันไม่ต้องเล่นแล้วไม่รู้ออกมาตายปั๊บ บังจริง อ้าว โกงมีมาตรฐาน เย้เช้าแล้วแอดมินปรับให้เช้าแล้ว นั่นก็เอาเป็นว่านะ ถ้าใครอยากจะเล่นกับผมนะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับ ก็นัดเจอกันได้นะครับ เซิร์ฟเนี้ย ก็ อัดมาสัก10 นาทีกว่าได้แล้วมั้ง เดี๋ยวก็ อัดแค่ประมาณสัก5 นาทีก็เลิกแล้วมั้ง น่าจะนะ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่มาแนะนำ แค่มาแนะนำ เซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์ roleplay นะครับก็ โอเคก็ถือว่ามันอยู่นะครับก็ เดี๋ยวถ้า มีคนมาเล่นเพิ่มจะชวนเพื่อนมาเล่นด้วย นะครับ เร็ว อย่างนั้นแหละ อุ๊ย โอ๊ย เกมกระเซ็ตโฮมเลย อ้าวมีคนชื่อทับด้วย เชี่ย จะได้เป็นที่หนึ่งปะเนี่ยอย่าตีกูนะ เสียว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  อ้าวจบละ เก่งไหมไม่เอาอ่ะ Set home ดีก่อน set home อ้าว set home เยี่ยมจะได้ไม่ตกไง มาหนึ่งสองสามเฮ้ย วันนี้แหละ รัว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  วันนี้แหละ เราต้องผ่านไปให้ได้ ไม่ว่าจะวิธีใดก็ตาม อ้าวได้เทมละ เฮ้ย วันนี้เราจะต้องไปที่หนึ่งของแบบนี้ให้ได้ ง่ายยังไงเหอะก็ต้องไป อะไรค้างอ่ะ ตายใช่ไหมโอ้ แม่ง แต่มันข้อเสียของ MINECFAFT PE นะครับ ถ้ามันมีแบบ ยองอะนั่งโบนั่งอะนะ ก้มๆเดินๆอะอย่างนั้นแหละ ชอบที่สุดเลย มันจะเล่นผ่านแบบนี้ได้อย่างง่ายดายครับแค่ easy กูยังไม่ผ่านเลยเนี่ย โอ้ย เชี่ย easy ก็ไม่ผ่านเลย ส้นตีน แน่แน่ เอาใหญ่เอาใหญ่ละ เสร็จละตรงนี้ละ ปุ่มหาเหตุ ผมเสร็จแล้วนะ ผมเสร็จแล้วนะ ไป ปุ่มนี้เป็นไรวะ แน่ โอเค เอ้ย ก็เอาเป็นว่าขอจบ แค่นี้แล้วกันนะครับก็ สวัสดีครับ